สวัสดีครับ พบกับคุณ FEELIQ นะครับ ที่ FEELIQ Motorsport วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของเจ้า Mazda CX ห้า ที่เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าที่เจอกันเยอะนะครับ เริ่มเริ่มเป็นกันแล้วอาการเริ่มมีแล้วคืออะไรนะครับ ก็คือว่า เวลา อาจจะไปเปลี่ยนผ้าเบรกที่ไหนเนี่ยมาเนี่ย แล้วพอมันเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ช่างไม่ได้เข้า service mode นะครับ ตัวมอเตอร์ ทีเนี้ยไปงัดมอเตอร์ ไปหมุนมอเตอร์ ไอ้เจ้าเบรกมือไฟฟ้ามันก็เสียนะครับ อาการเสียจะขึ้นยังไงนะครับ อ่า คันนี้เป็น Mazda CX ห้า เวลาเบรกมือไฟฟ้าเสียนะครับ ที่เจอกันบ่อยก็คือไฟตรงเนี้ยจะกระพริบนะครับ ไฟเบรกมือไฟฟ้าจะติดค้างนะครับ ตัวตัว P นะครับ แล้วก็กระพริบกระพริบ นะครับ ตรงนี้ก็กระพริบกระพริบ แล้วก็จะใช้เบรกมือบางคันก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะพังข้างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าพังสองข้างเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผม แต่เวลาดับเครื่องสตาร์ทใหม่มันก็จะหายนะครับ ก็จะมีอาการไฟกระพริบตรงนี้ แล้วก็ไฟเบรกมือค้างนะครับ ส่วน อาการนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้สองอย่างสำหรับ Mazda CX ห้า นะครับ คือที่ตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มันจะมีมอเตอร์นะครับ ตรงนี้คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่จะหมุนแล้วก็จะดันผ้าเบรกช่วงที่ดึงเบรกมือ อีกส่วนหนึ่งก็คือคาลิปเปอร์นะครับ การเสียหายนะครับ จากการเปลี่ยนผ้าเบรกถ้าไม่ได้เข้า service mode เนี่ยมันเสียได้สองอย่าง หนึ่งคือเสียที่ตัวมอเตอร์ อันนั้นก็จะขึ้นเป็นโค้ดตัวมอเตอร์เลย แต่ถ้าขึ้นโค้ดตัวมอเตอร์แล้วเปลี่ยนมอเตอร์แล้วไม่หายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าคาลิปเปอร์เบรกตัวนี้ครับ ตรงเนี้ยมันจะมีเดือยนะครับ ที่จะรับกับมอเตอร์ ตรงเนี้ยมันจะหมุนได้นะครับ การที่บางทีช่างไม่ได้เข้า service mode แล้วไปหมุนตรงเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ตัวเฟืองด้านในครับ มันอาจจะแตกหรือมันรูดได้ พอมันรูดเนี่ย เราเปลี่ยนมอเตอร์เข้าไปนะครับ แก้แล้วเปลี่ยนมอเตอร์แล้วไม่หายนะครับ เวลาเปิดเบรกมือได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงาน แต่เบรกมือทำงานไม่ได้ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับสำหรับการที่มันเป็นที่ตัวฝักเบรกนะครับ ตัวคาลิปเปอร์เนี่ย อันนี้ก็แนะนำนะครับ ให้เบิกใหม่นะครับ เปลี่ยนทั้งตัวดีกว่า อย่ารื้อมาซ่อมนะครับ เพราะว่ารื้อมาซ่อมเดี๋ยว มันจะไม่จบแล้วก็จุกจิกนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานี้อยู่กับ Mazda CX ห้า ที่ ไฟเบรกมือนะครับกระพริบนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วช่างไม่ทราบว่าจะต้องเข้า service mode ในรถรุ่นนี้นะครับ นี่จะมีมอเตอร์นะครับ ฝักเบรกนะครับ แนะนำนะครับ ลองดูใครมีปัญหานี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ FEELIQ Motorsport นะครับ ก็แนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ใช้รถปี สองพันสิบ เอ่อ สองพันสิบหก นะครับ CX ห้า ที่เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วเป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นโฉม เค อี Minor Change หรือเป็นโฉม เค เอฟ ขึ้นไปนะครับ เวลาเปลี่ยนเบรกมือหลัง ถ้าเข้าไปเปลี่ยนเบรกผ้าเบรกตามอู่ทั่วไปก็แนะนำให้แจ้งช่างว่าต้องเข้า service mode ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ปลดตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมอเตอร์หรือเฟืองด้านในเวลาไปงัดเนี่ย มันจะได้รับความเสียหายได้ แล้วพอเสียขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องมาเปลี่ยนมันก็หลักพันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างถูกวิธี มันก็ไม่จำเป็นต้องมาเสียตรงจุดนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็ใครสนใจนะครับ service Mazda หรือว่าจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเช็คระยะนะครับ ซ่อมบำรุงรักษานะครับ ก็ ที่อู่เรานะครับนี่ครับ Feeliq Motorsport นะครับ ก็มีบริการตั้งแต่เช็คระยะช่วงล่าง remap จูนนะครับทำทุกอย่างยกเว้นสีกับตัวถังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แฟนเพจ Feeliq Motorsport นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า หก สอง สอง ศูนย์ สอง นะครับ ถ้าเป็น Line Official ของร้านก็พิมพ์นะครับ สัญลักษณ์แอดนะครับ ตามด้วยชื่อร้าน Feeliq นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้องๆคอยตอบให้คำปรึกษา แล้วก็ทำนัดเข้ามาในนั้นได้เลย วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ